สวัสดีค่ะพวกเราเดอะสตาร์8
วันนี้พวกเรามา คมชัดลึกเม้นต์เม้าท์
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสบายอีกแล้วค่ะน้องเพนเรามีคนช่วยเปิดหัวช่วงให้กับเรา นั่น
มีทุกวันอย่างนี้ก็ดีนะพี่
เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะ
ใช่ค่ะ
ว่าชีวิตทำหลายสิ่งเหลือเกินเป็นซุปตาฮอตมากๆวิ่งรอกทำหลายอย่างชีวิต
เอาใครมาเปิดให้เราพี่แป๋ว
เดอะสตาร์8หนุ่มสาว4 4 กับ4ผู้ชาย4ผู้หญิง4
ใช่ค่ะ
รักใครชอบใครก็สามารถโหวตกันไปได้เลยว่าจะเป็นเบอร์อะไรดีเรามาไล่เรียงกันดีกว่า
ชื่อก็จำอาจจะแบบไม่ยากไม่ง่ายนะพี่
เอางี้ไปดูกันก่อนว่าเขาแนะนำตัวกันไปว่ายังไงบ้างใครชื่ออะไรกันบ้างแล้วมีสโลแกนประจำตัวประจำใจยังไง
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะเชิญชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับโดมหมายเลข1ครับอบอุ่นร่างใหญ่พ่นไฟใจดีมีเวลาให้นะครับอย่าลืมเชียร์นะครับฝากด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมฮั่นหมายเลข2ครับผมเป็นผู้ชายน่ารักคึกคักเวลาลงเต้นผมเป็นผู้ชายใจเย็นๆเวลาลงเต้นคึกคักคึกคักครับ
สวัสดีค่ะเฟรมหมายเลข3ค่ะ ขาวดังโอโม่เต้นโก้เหมือนเอลวิสอารมณ์ติดตามภาษาหยิบมือถือขึ้นมาแล้วกดโหวตเฟรมเบอร์3นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับแคนหมายเลข4ครับถึงแคนจะเป็นผู้ชายตัวเล็กนะครับแต่ก็จัดอยู่ในคอนเซปต์เล็กพริกขี้หนูนะครับแคนหมายเลข4ครับ
สวัสดีค่ะ Stop เบอร์5เฮฮาบ้าพลังฟังฮิปฮอปชอบธรรมะรักนะคะทุกคนเบอร์5ค่ะ
สวัสดีค่ะสมายเบอร์6ค่ะ เอ้ยขำเอ้ย ฮาจริงจังขำจริงใจหัวใจชื่นบานนะคะเปิดช่อง9มาดูสมายปุ๊บจะยิ้มได้ทันทีค่ะอย่าลืมโหวตนะคะเบอร์6ค่ะ
ครับสวัสดีครับฮัทนะครับ ผม เฮเอ้ย คิ้วเข้มครับน่ารักสดใสรักธรรมชาติถ้า like ถ้า love กดเบอร์7ครับ
ครับสวัสดีครับผมแกงส้มเบอร์8นะครับเด็ก hip จี๊ดใจได้อารมณ์แกงส้มเคสครับผมเบอร์8ครับ
เห็นไหมได้น้องเพนแต่ละคนแต่ละ
หล่อสวยไม่เบาเลยพี่แป๋ว
ไม่เบาแบบว่าเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะว่าจะเลือกใครว่าจะเลือกเบอร์1น้องโดม
น้องโดมชื่อเหมือนโดม
ปกรณ์หน้าตาก็ใกล้เคียงกันนะท่านผู้ชม หน้าตาก็โอเคนะอันนั้นเขาหล่อขั้นเทพอันนี้ก็หล่อไปอีกแบบหนึ่งก็มีเสน่ห์เสียงดีมากๆแล้วคนอ้วนนี่จะแบบปอดพลังจะเยอะมาก
ก็เน้นคุณภาพเนาะพี่เบลเนาะ
ใช่เวทีนี้เขานะ
ว่าไป
ก็อาจจะเป็นส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆไม่ได้สำคัญมากอยู่ที่ฝีมือของแต่ละคนเบอร์2ก็น้องฮั่น
น้องฮั่นนี่ก็ กำลังฮอตเหมือนกันนะคะ
ฮอตเหมือนกัน อ่ะเราไปกันอย่างเร็วๆ
แล้วก็
เบอร์ 3 น้องเฟรมก็หน้าตาน่ารักสวยใสใช่
เบอร์3 น้องเฟรมค่ะ หน้าตาน่ารักนะ ต่อไปเลยค่ะเบอร์4หมายเลข4นี่น้องแคน
น้องแคนก็หล่อไปอีกแบบนึง
ใช่แต่หล่อไปอีกแบบนึง
ถัดมาเลยเบอร์5คือสต็อป
สต็อปค่ะแล้วก็เบอร์ 6น้องสมาย
แล้วก็เบอร์ 6น้องสมายน้องสมายนี่ก็แบบเป็นเด็กน้อยเนอะอายุน้อยดูเด็ก
ใช่ค่ะเด็กๆดูแบบว่าคิคุคิคุโนเน่งงงงงอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่ดูเป็นแบบว่าเขาเหมือนแบบซื่อๆอ่ะแบบน้องแบบว่ายังแบบใสๆน่ารักน่ารักแบบว่าดูไม่มีพิษมีภัยเลย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ดูแบบใสมากๆเลย
ต่อไปหมายเลข 7 น้องฮาร์ท
อ่ะเบอร์ 7 น้องฮาร์ท อ่ะเบอร์8มาคนสุดท้ายเดอะสตาร์8
ชอบมากชอบชื่อเลยน้องแกงส้มแกงส้ม
แกงส้ม เขามีญาติพี่น้องชื่ออย่างอื่นด้วยนะ
ชื่ออะไรนะแบบข้าวสวย
ข้าวสวย
ข้าวสวย
อีกคนที่จำไม่ได้ออกจะประมาณเนี้ยกับข้าวอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ ก็คือที่บ้านเขาขายมีอาชีพแบบว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะขายทำอาชีพนี้ขายแกงส้มอะไรเห็นเขาพูดนะเราไม่รู้ประมาณนั้นประมาณนั้นก็เลยชื่อเก๋ๆ
อะไรประมาณนั้น นะก็เดี๋ยวนี้ชื่อแปลกๆนะ
พี่แบบจะชื่ออะไรดีถ้ามีลูก
ชื่อแกง อาจจะชื่อสโหนมน้อง
อ๋อ
สโหนมเหมือนน้องเหมือนของมอสก็ได้นะพี่เอาแนวบอกว่าไทยๆดีกว่าถ้าเกิดฝรั่งมากนี่ดูแบบดูว่าไส้เบาไปดู
น้องสโหน ชื่อเก๋ๆนะ ลูกมอสลูกมอส เหลือจะดีเหรอพี่แบบ
แค่อยากข้ามขั้นตอนไปเลยดีกว่าว่าจะมีลูกอะไรยังไงนะเราก็อยากกันนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรายังมีข่าวสารในวงการบันเทิงมาให้อัปเดต
อ่ะ ใช่ค่ะ
กันเหมือนเดิมเรียกว่ายังดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนทุกวันที่ผ่านมา
เปิดจากข่าวแรกเลยไหมพี่แหวว
เอาข่าวแรกเลยเพน
ข่าวแรกนี่แบบว่า น่าเศร้าเลยอ่ะแบบเห็นคู่รักคู่นี้เขาก็รักกันมานานนะพี่แหวว
เออ
โอ้รู้สึกแบบว่า
คือข่าวในวงการบันเทิงที่ไม่อยากทำมากที่สุดเนี่ยก็คือนอกจากข่าวงานศพแล้ว
ใช่
แล้วก็ข่าวเลิกลากันเนี่ยเราไม่ชอบเลยเราอยากจะเห็นคนสมหวัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รักกันงานแต่งงานอ่ะเป็นข่าวที่แบบเราอยากไปมากที่สุดนะเพนเรารู้สึกแบบมีความสุขชื่นมื่นไปเขาประหนึ่งเหมือนแต่งงานเอง
ใช่ก็เลยจะมาเข้าข่าวนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือข่าวคราวนะคะของคู่รักคู่นี้ค่ะคือ เชน Nice to meet you หรือเช่นธนานั่นเองก็ได้เลิกลากับสาวต่ายแล้วต่ายชฎาพรซึ่ง
ใช ใช่พอซึ่งคู่นี้ก็คบกันมายาวนานเหมือนกัน
คบมา3 ปีแล้วนะคะคบกันมา3 ปีแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้าง มีภาพหวานๆออกงานคู่กันค่อนข้างบ่อยอะไรอย่างนี้ซึ่งล่าสุดเนี่ยหนุ่มเชนเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าปิดฉากรักแล้วรักต่างวัยพี่แป๋วห่างกัน7
ใช่
ปีพี่แป๋ว
คือจะพูดว่ากำลังจะพูดว่าผู้หญิงอายุมากกว่าผู้ชาย 7 ปีก็เลิกลากันไปจริงๆแล้วท่านผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น
ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ไม่สำคัญว่าผู้หญิงจะแก่กว่าอ่อนกว่าถ้าเกิดว่าคนสองคนเข้าใจกันก็ไม่ใช่ปัญหานะ
แต่ปัญหาเขาเนี่ยคือการทำงานค่ะพี่แป๋วต่างคนต่างทำงานแล้วก็เหมือนแบบเหนื่อยกับจากการทำงานอ่ะแล้วมันก็เลยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคู่นี้เขาก็รักๆเลิกๆมาพักหนึ่งเหมือนแบบระหองระแหงนะคะพี่แป๋วมีข่าวว่าจะเลิกกันหลายรอบแล้วแต่ครั้งนี้ก็นี่แหละค่ะก็เลยยุติความสัมพันธ์ลงแล้ว
ค่ะ จริงๆแล้วพี่มองว่าเรื่องของในวงการบันเทิงเรื่องรักเลิกเลิกเนี่ยเป็นเรื่องปกติของคนในวงการบันเทิงหมายถึงว่าเดี๋ยวมีข่าวรักกันเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวรักกันเดี๋ยวกลับมาคบกันใหม่เดี๋ยว
ค่ะ
return มั่งเดี๋ยวลมพัดหวนมั่งนู่นนี่นั่นเดี๋ยวอ่ะคู่นี้ก็ไม่แน่นะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่แน่แต่ว่า
เลิกกันไปแล้วเนี่ยวันข้างหน้าพรุ่งนี้มะรืน
ค่ะ
วันต่อไปอาจจะกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมก็ได้
ใช่ เพราะว่าเขาก็ยืนยันว่าไม่มีเรื่องบุคคลที่3หรือมือที่3เกิด
เห็นทุกคนทุกคู่เลยว่าพอ
ใช่พี่แป๋ว
เลิกกันไปแบบเลิกรักกันก็มักจะพูดว่าไม่เกี่ยวกับบุคคลที่3ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันเข้ากันไม่ได้ก็ไม่เข้าใจนะที่คบกันมา 6-7 ปีเนี่ยทำไมเพิ่งจะมารู้ว่าเข้ากันไม่ได้ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันใช่แล้วก็จะบอกทุกคู่เลยนะคะว่าไม่เกี่ยวกับบุคคลที่3หรือมือที่3ก็คือต่างคนต่างไม่ได้ไปมีใครคนใดคนหนึ่ง เอาละค่ะท่านผู้ชมก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะว่าคู่นี้จะกลับมา return จะรักกันอีกหรือเปล่าหรือว่าจะไปแล้วไปเลย
แต่ก็ในทางด้านของต่ายนะคะก็มี
ฝ่ายผู้หญิง
อาศัยผู้หญิงเนี่ยก็มีข่าวด้วยค่ะว่าไป hurt ถึงขนาดร้องห่มร้องไห้กับจักรจันทร์คำสิริในกองถ่ายละครเลยทีเดียวก็คืออาจจะไปปรับทุกข์กันนะคะเพราะว่าด้วยความที่อาจจะคบกันมานานนะพี่แป๋วความรักแหมเรา
ก็ hurt ได้อะมีเขาเรียกว่าอะไรอะมันก็เป็นเรื่องที่สมควรจะ hurt นะ
ระยะเวลาด้วยเนาะ3 ปีอ่ะ
คบกันมายาวนานขนาดนี้วันหนึ่งที่ต่างคนต่างไม่รักกันแล้ว หรือต้องมีอันต้องเลิกกันไปเนี่ยมันก็ต้องเศร้า sad เป็นเรื่องปกติเป็นไปได้ที่ต้องร้องไห้นะอกหักรักคุดก็ต้องร้องไห้ค่ะท่านผู้ชม
happy ก็ร้องไห้ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ชื่นมื่นตื้นตัน
ตื้นตันใจ
ก็ร้องไห้กันไป
ใช่
นะ
มาถึงข่าวอีกข่าวหนึ่งพี่แป๋ววิกกี้สุนิสาเจตาสุด
ล่ แฟนของชายชาติโยโดมก็เป็นคู่รักที่
เนาะ
แบบงานเราทุกปีของชนะวอร์ดทุกปีนะคะท่านผู้ชมข่าวดีนี่เขาจะแต่งงาน
เขาก็จะแต่งงานแต่ว่ามันก็มีข่าวแบบว่าเหมือนจะทำให้คู่นี้บั่นทอนอีกแล้วค่ะพี่แป๋ว
อีกแล้วเหรอ
หมอช้างหมอดูชื่อดังก็ได้มาทำนายว่าคู่นี้ค่ะแต่งไปก็ต้องมีการหย่าร้างเกิดขึ้น ดูซิพี่แป๋ว
ในวงการบันเทิงบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้ซะ
ก็ต้องใครจะแต่งจะเลิกกันหรือไงก็ต้องมีหมอดู
เมื่อก่อนจะเป็นอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะตลอดเป็นแบบว่าขาประจำของเรา
ใช่ค่ะ
แต่นี่ก็แบบว่าหมอช้างนี่เป็นคู่กับวงการบันเทิงเหมือนกันนะหมายถึงข่าวต่างๆนี่คือจะมีแบบว่าคนในวงการบันเทิงเหมือนถึงว่านักข่าวสื่อมวลชนก็จะไปถามหมอช้างเกี่ยวกับดาราคนนั้นคู่นี้จะเป็นยังไงดวงจะเป็นยังไงเหมือนกัน
ซึ่งวิกกี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็เชื่อเหมือนว่าฟังก็คือเขาก็เชื่อเรื่องดวงอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเขาก็ต้องแบบมองในเรื่องของชีวิตจริงของเขามากกว่าว่าคู่เราจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยในวันข้างหน้าอะไรมากกว่าค่ะ
แต่เขาจะแต่งงานกันแล้วนะก็ไม่ควรที่จะมาทักทำนายหรือว่า แบบมาท้วงมาอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าจะแบบคน
แต่เขาอาจจะมีเคล็ดลับหมายถึงว่าแบบมีวิธีแก้หรือเปล่าพี่แป๋วอาจจะต้องไปแก้กันว่าจะทำยังไงให้อ๋อคือวิธีแก้เนี่ยหมอช้างได้แนะนำบอกว่าต้องจดทะเบียนกันเงียบๆ
อ๋อ
ต้องจดทะเบียนกันแบบเงียบๆไม่ต้องมีอักเลิก
จริงๆแล้วมีคล้ายๆคู่ดาราคู่หนึ่งนะเพญนภาหนึ่งคู่ที่คล้ายๆแบบนี้คือดวงเนี่ยแต่งงานกันไม่ได้กำลังจะพูดถึงหนุ่มกรรชัยกับเมย์เฟื่องอารมณ์คือคู่นี้นี่
ดวง
ไม่สามารถที่จะแต่งงานได้นะคือว่ากันว่านะก็เลยต้องแบบว่า ก็คบกันไปแบบนี้
ถ้าพร้อมวันนึงเขาอาจจะจดทะเบียนสมรสกันอย่างเงียบๆก็ได้ใช่ไหมพี่แป๋ว
ใช่ก็คือดวงใครอะถ้าเกิดเชื่อดวงก็เป็นเรื่องที่สมควรจะเชื่อนะบางคนเขาก็แบบเรื่องนี้ก็เรื่องสำคัญในชีวิตเหมือนกันนะก็ต้องคือเชื่อไว้ฟังไว้ก็ดี
นอกจากนี้นะคะก็ล่าสุดก็มีข่าวด้วยว่าวิกกี้เนี่ยแบบ ทางชายซื้อรถให้กับว่าที่เจ้าสาวเพื่อแบบ
ในฐานะเป็นว่าที่เจ้าสาวเป็นของขวัญวันแต่งงาน
ใช่แล้วแต่ว่าวิกกี้ก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่าไม่ใช่ ไม่ใช่รถของที่ชายซื้อให้แต่เขาซื้อเองเพราะว่ารถเขาเบื่อกับรถคันเก่าเขาเลยเปลี่ยนซื้อเป็นมินิคูเปอร์
จริงๆแล้วมากกว่านี้ชายชาติยมก็ซื้อให้ได้นะไม่ใช่เฉพาะรถ
ทั้งชีวิตเลยค่ะพี่แป๋วให้ได้
ทั้งชีวิตให้หมดเลยค่ะมีสมบัติอะไรยังไงที่ดินคอนโดบ้านพักตากอากาศอะไรให้ได้หมดเลยค่ะแหมก็เป็นภรรยาแล้วนะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะถัดมาใครที่เป็นแฟนละครซีรีส์นวนิยายสุภาพบุรุษจุฑาเทพย้อนกลับไปก่อนถ้าเกิดใครเป็นแฟนของสี่หัวใจแห่งขุนเขาที่ประสบความสำเร็จของช่อง3นะ
แต่ละเรื่อง
ณเดชน์อะณเดชน์คูกิมิยะเนี่ยก็เกิดจากลายดวงใจอัคนีใช่ไหมหลายๆคนเกิดจากเรื่องนั้น
ยาย่าก็จากเรื่อง
ใช่ยายาก็จากเรื่องนี้ก็คือเรามีความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับ นวนิยายซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพสำหรับ5เรื่องเพนก็คือ
5เรื่อง5รส
5เรื่อง5รสจากเรื่องที่แล้วเนี่ยจะคราวก่อนเนี่ยซีรีส์คือ4เรื่องมาครั้งนี้นี่คือ5เรื่องวันนี้พี่มาอัปเดตให้ฟังว่าใครเป็นผู้จัดบ้างแล้วใครจะได้แสดงบ้างเอาคู่แรกเลยคุณชายธราธร เป็นเกตวรินทร์เป็นพี่ชายคนโต นางเอกใครรู้ไหมน้องพรีมน้องพรีมนี่คือเป็นนางเอกเรื่องแม่ยายที่รักที่กำลังจะออกอากาศวันจันทร์อังคารที่จะมีคู่กับชาคิดมีพี่หมิวลลิตาด้วย
เห็นบอกว่าเด็กคนนี้ก็เป็นเด็กพี่เอ
เด็กเอสุภาชัยแล้วค่ะท่านผู้ชมก็คือ
ทั่ววงการหรือเปล่าคะ
ทั่ววงการคุณชายธราธรนี่เป็นใครรู้ไหมเป็นนักโบราณคดีโอ้เป็นสาวในเป็นหนุ่มในฝันของใครหลายๆคนในนวนิยายนะคู่ที่สองถัดมา
ค่ะ
เป็นคุณชายปวรรุตใครเล่นรู้ไหม แฟนเพนนั่นเอง
ไม่อยากพูดเลยอ่ะพี่แป๋ว
โป๊ปธนวัฒน์นั่นเอง
เดี๋ยวท่านผู้ชมเข้าใจผิดอ่ะพี่แป๋ว
แรงตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมเรื่องแรกต้องบอกก่อนเมื่อกี้ที่บอกคุณชายธราธรก็คือเป็นจ่ายศนีทำเป็นผู้จัดส่วนเรื่องที่สองนี่ก็คือเป็นพี่คิงสมจริงเป็นผู้จัดก็คือวางตัวแล้วคือโป๊ปแต่ยังหานางเอกไม่ได้ คือนางเอกก็คือยัง cast อยู่
ยัง casting กันอยู่ใช่ไหม
ใช่ยัง casting อยู่ยังไม่ลงตัวว่าจะเป็นใครอะไรยังไงแต่คนที่สองเนี้ยก็คือเป็นคุณชายปวรรุตนี่ก็คือน่าสนใจนะเป็นทูตนะในเรื่อง
เป็นนักการทูต
ใช่เรื่องนี้ต้องไปถ่ายทำที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วย นางเอกก็เป็นท่านหญิงเรื่องนี้พี่แป๋วจัดเต็มมากชอบมากเลยเรื่องที่สามเป็นคุณหมอคุณชายพุทธิพัฒน์
ค่ะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้พระเอกนางเอก
ก็หายากนะ
ก็หายากนางเอกต้องเป็นนางงามก็คือพี่แหม่มเป็นที่มาเป็นผู้จัด
ต้องสวยๆสง่าอะไรอย่างเงี้ยนางงาม
ใช่ต้องสวยสง่าเรื่องที่สี่ได้พระเอกนางเอกแล้วคือใครไม่เพน
ใครคะพี่แป๋ว
ก็แฟนเพนอีกแล้ว เคนภูภู เคนภูภูเลยนะคะใช่ในเรื่องต้องแสดงเป็นวิศวกรเป็นหนุ่มที่แบบว่าเจ้าสำราญเหมือนกันเป็นพี่ออฟพงษ์พัฒน์เป็นผู้จัด นางเอกคือน้องเบลล่าไง
ใช่ที่เคยมารายการพี่แป๋วด้วยไหม
ไม่เคยที่แสดงเรื่องรอยมาร
ใช่เคยมากองเราคมชัดลึก
ใช่ใช่เคยมาใช่ก็คือเป็นนางเอกเรื่องนี้เลย
ก็ดันเป็นดันแบบขึ้นแท่นเป็นนางเอกเลยจากตอนเป็นนางร้ายเนอะพี่แป๋วเนาะ
ใช่ก็คือเป็นคุณชายรัชชานนท์น้องเคนภูภูมิก็คือเป็นวิศวกรหนุ่ม เรื่องสุดท้ายเลยคุณชายรณพี คนนี้เป็นหนุ่มเจ้าสำอางเป็นแบบว่าคาสโนวาในสมัยนั้นภาพยนตร์ไอ้ละครเรื่องนี้ต้องบอกเลยนะคะเป็นละครย้อนยุคเกิด
พีเรียดใช่ไหม
ใช่พีเรียดก็คือเป็นหนุ่มเจ้าสำอางที่แบบมีรถสปอร์ตขับในสมัยยุคนั้นในพระนครนี่มีคนขับรถสปอร์ตไม่กี่คนอันนี้ก็จะเป็นที่หมายปองของทุกคนเลยก็จะแบบว่าใครๆเห็นก็จะแบบว่าโอ๊ย
หล่อ
รณพีของฉันเป็นทหารอากาศแต่ไม่ขาดรักเลยจะมีรักอยู่ตลอดเวลาคู่ใครรู้ไหมน้องมิ้นท์ชาลิดาค่ะท่านผู้ชม
กลับมาเป็นนางเอกนะพี่แบบนะ
ใช่เป็นนางเอกก็เป็นเรื่องที่น่าจับตาดูมากๆเลยสำหรับสุภาพบุรุษจุฑาเทพรับรองว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราจะมาบอกท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งใช่เวลาของเราหมดอีกแล้ว
หมดแล้วพี่แป๋ว
ใช่เสียดายไหม
เสียดาย
เสียดายนะ
แต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้มีต่อ
พรุ่งนี้มีต่อเรามีเจอท่านผู้ชมทุกวันอยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะกับรายการคมชัดลึกเม้นต์เม้าท์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ